ถ้าให้มนุษย์คิดกันเอง มนุษย์ก็จะไม่มีทางได้ข้อสรุปจบสิ้น และนี่คือสิ่งที่อิสลามมั่นใจว่าทำไมเราถึงเชื่อว่านิยามของเราเป็นสิ่งที่ถูกต้อง สิทธิมนุษยชนคำคำนี้นิยามของมันมันมาได้ยังไง และคำคำนี้ human right เนี่ยมันเป็นแนวคิดของโลกตะวันตกเท่านั้นหรือไม่ อันที่หนึ่งเนี่ยสิทธิมนุษยชนเนี่ยมาจากโลกตะวันตก อันที่สองเนี่ยมาจากการที่เกิดมนุษย์ขึ้น อันที่สามพูดว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยมาจากกรีกมาจากแนวคิดที่เรียกว่าสโตอิก มาจากนักปรัชญากรีกคนหนึ่งชื่อซีโน of ซีเตียม ก็อยู่ในยุคช่วงๆกับอิหมัมอัฟลาตูนเนี่ยอิหมัมเปโตร อันที่ 4 จุดเริ่มต้นของมันไม่มีหรอก มันอยู่ที่การเปลี่ยนผ่านทางการเมืองและวัฒนธรรม อันที่ 5 นักคิดอาหรับส่วนใหญ่ก็บอกว่าสิทธิมนุษยชนมาจากกุรอานสลาโบโซเนี่ยเขาตั้งคำถามว่าทำไมคนพวกเนี้ยอินเรื่องสิทธิมนุษยชนเหมือนกันทำไมนิยามออกมาไม่เหมือนกันซาโบโซสรุปได้ง่ายมาก เพราะว่าเราไม่เคยถกเถียงกันว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยเข้าใจคำว่าสิทธิมนุษยชนไม่เหมือนกันแต่แรกอยู่แล้ว